อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำ โปรแกรมตัดต่อนะครับ Wondershare Filmora นะครับเวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ล่าสุดเลยที่ผมไปดาวน์โหลดแล้วก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตานี่ นะครับ เวลาเปิดโปรแกรมมาเนี่ยรู้สึกว่าหน้าตาก่อนที่จะเข้าใช้งานตัวนี้เนี่ย มันก็จะดีไซน์สวยพอสมควร นะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับเวอร์ชันสิบ นะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำว่า ถ้าเกิดว่า เรามีคลิปวิดีโอที่ต้องการ เบลอ สมมติว่าผมจะทำการ เบลอภาพหรืออะไรที่ ที่เราไม่อยากเผยแพร่ออกไป อาจจะเป็นข้อมูลที่สำคัญอะไรประมาณนี้ นะครับเราสามารถที่จะลากวิดีโอ Import เข้ามาเนี่ย เอามาวางที่ timeline layer ด้านล่างแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาขนาด เท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ยี่สิบห้า เฟรม นะยี่สิบห้า เนาะ อ่าโอเค นะครับวิธีการเบลอ นะครับ ส่วนมากแล้วผมจะชอบใช้ ไปที่ Effect เนี่ยนะครับ Element รู้สึกว่าวันนี้ไม่เห็นนะเนี่ย โอเคสักครู่นะครับ ฟรี อ่า Speed Blur Element อันนี้ไม่น่าจะใช่ อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับลองคลิกขวาที่ ไฟล์วิดีโอที่เรานำเข้ามานะครับเสร็จแล้ว เราก็อาจจะเลือกไปที่อ่า speed อันนี้ speed to six การหมุนการครอบ อะไรต่างๆเนาะ เมนูนี้อาจจะเป็นเมนูสำหรับ การลด หรือการตัดคลิป ช่องว่าง อาจจะเป็นช่องว่างที่ไม่ต้องการออก
ผมคลิปนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการทำ คิว อาร์ Code
อ่ะเดี๋ยวนะ แปลกมากเลย อ่ะโอเคเจอแล้วครับโอ้โหหาตั้งนาน จริงๆมันก็อยู่แถวๆอ่า เมนูเอฟเฟกต์นะครับแล้วนี่ครับให้เราเลือกไปที่โมเสสนะครับโมเสส ลากเอามาใส่เลยนะครับ อ่าเราก็จะได้โมเสส ที่เป็นโมเสสเบลอๆแบบนี้ นี่เราสามารถปรับขยายขนาด นะครับหรือเบลอทั้งหมดที่เราไม่ต้องการให้มันเห็น นะครับตำแหน่งไหนที่เราต้องการเบลอเนี่ยเราก็อาจจะค่อยๆ ตัด นี่ครับหรือจะ copy เอามาสมมติว่า ท่อนนี้ อาจจะอยากเบลอช่วงนี้ นะครับนี่ ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับก็ลองใช้เมนูใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับโมเสสตัวนี้นะครับ วิธีการเบลอภาพหรือ สิ่งที่ไม่อยากจะ ให้มันโชว์ ลงในคลิปวิดีโอเรา นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ อาจจะหานานหน่อยเพราะว่า ผมเองก็เพิ่งเพิ่งได้ได้เข้ามาใช้งาน นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าอยากให้สอนหรืออยากให้ ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ